คุณนอกจากนี้เนี่ยท่านลงพื้นที่ไปเนี่ยเหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็ถามถึงในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของคณะรัฐมนตรีนะคะสำหรับการอภิปรายทั่วไปของสมาชิกวุฒิสภาวันนี้
ค่ะ
เขาจะมีการเปิดอภิปรายกันนะคะอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา 153 ท่านนายกก็เลยได้ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ได้พูดถึงว่าท่านได้มีการกำชับให้ทางรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ที่สภาทุกคนนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามซึ่งท่านนายกเนี่ยก็จะพูดในด้านเศรษฐกิจค่ะรวมถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องอื่นๆท่านนายกยืนยันค่ะว่าทุกคนนั้นมีความพร้อมนะคะแต่เมื่อถามว่าในการอภิปรายเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมโยงไปถึงคุณทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายนะคะ คือจะให้คำตอบอะไรยังไงไหมนะคะคือท่านนายกก็บอกว่าก็เรื่องนี้เนี่ยจะให้ทางด้านคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคท่านรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ชี้แจงในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ท่านนายกมั่นใจว่าเราจะยึดตามระบบยุติธรรมอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าได้มีการมอบหมายหรือว่าสั่งการรัฐมนตรีทั้งสองท่านเป็นพิเศษไหมนะคะท่านนายกบอกว่าไม่ได้มีเพราะว่าตนเองมั่นใจว่าทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ทุกท่านนั้นรู้หน้าที่อยู่แล้วนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่หนีไม่พ้นเลยนะคะก็คือประเด็นของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่าจะให้ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะเป็นคนพูดเรื่องนี้นะคะในสภาซึ่งขณะนี้เนี่ยปลัดกระทรวงการคลังก็ได้มีการทำไทม์ไลน์อยู่โดยจะมีการแถลงทั้งหมดแน่นอนแล้วก็มั่นใจนะคะว่าเข้าใจว่าทุกคนนั้นมีความเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่ค่ะทีนี้เนี่ยในเรื่องของไทม์ไลน์ต่างๆจะมีการขยับอะไรหรือไม่นะคะท่านนายกก็เลยย้ำค่ะว่าจะแถลงที่สภานั่นแหละนะคะเมื่อถามว่าทางสวเขาจะมองว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้จะมีการแถลงแต่สถานการณ์การเดินหน้าของโครงการยังไม่มีความชัดเจนหรือเปล่าท่านนายกบอกว่าอยากจะให้ไปฟังการแถลงไทม์ไลน์ในวันนี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
หากมีอะไรที่ยังข้องใจก็พร้อมที่จะตอบก็อยากจะขอโอกาสให้เราได้ตอบในสภาในวันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านจะว่ายังไงในสภาค่ะ
ตอบก่อน ค่ะ ค่ะส่วนประเด็นนะคะที่สวจะหยิบยกมาอภิปรายกันในวันนี้นะคะเขาบอกว่าประกอบไปด้วย7ประเด็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่1เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจของชาติแล้วก็ปากท้องของประชาชนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินนโยบายนี่เลยดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่คุณสมพรพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเห็นชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ไม่สร้างภาระหนี้สินให้กับประชาชนได้จริงหรือไม่แล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ยไม่ได้มุ่งแก้ไขปัญหาจากต้นตอค่ะ
ค่ะ
ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของปัญหาด้านกระบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายนะคะโดยเฉพาะต่อผู้ต้องขังตามคำพิพากษา ที่สะท้อนถึง2มาตรฐาน การบังคับใช้กฎหมายช่วยพวกพ้องหาผลประโยชน์นะคะ สร้างมาตรฐานในกระบวนการที่บิดเบี้ยวทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่ไม่เท่าเทียมกัน มีการทุจริตคอร์รัปชัน ยาเสพติด เรื่องของการพนันด้วย รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาปราบปรามขบวนการลักลอบนำเข้าสินค้าปศุสัตว์ค่ะการเปลี่ยนสปก.
ค่ะ
4-01 เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมอาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน อันนี้ประเด็นที่2นะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่3จะพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาด้านพลังงานค่ะ ตรงนี้เขามองว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้างพลังงานของประเทศ และการบริหารจัดการราคาพลังงานทั้งค่าไฟก๊าซหุงต้ม แล้วก็ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ นอกจากนั้นจะแก้ปัญหากลุ่มทุนพลังงานที่มีอิทธิพลกับการเมืองทำให้กลุ่มทุนเนี่ยกำหนดราคาพลังงานในอัตราที่สูงเกินความจำเป็น จนทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้แบกรับค่าใช้จ่ายที่สูงเกินจริง รวมถึงความไม่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งพัฒนาเป็นแหล่งพลังงานสำคัญค่ะ
ค่ะส่วนประเด็นที่4นะคะก็คือปัญหาด้านการศึกษาและสังคมค่ะเขาก็มองว่ามีการเพิกเฉยต่อการผลักดันการตราพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่หรือไม่นะคะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่5ค่ะประเด็นด้านการต่างประเทศและการท่องเที่ยวโดยเฉพาะผู้กระทำความผิดที่เป็นกลุ่มจีนสีเทาเพราะว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์แล้วก็ความรู้สึกของชาวจีนรวมถึงการวางตัวเป็นกลางเรื่องนี้ก็จะต้องออกมาชี้แจงนะคะว่าเป็นอย่างไรส่วนประเด็นที่6ค่ะปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะที่รัฐบาลนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการทำประชามติอันนี้เนี่ยต้องมีความชัดเจนอะไรอย่างไรให้ออกมาอธิบายหน่อยว่ามีความจำเป็นแค่ไหนนะคะในการดำเนินการนะคะส่วนประเด็นสุดท้ายประเด็นที่7ปัญหาการดำเนินการปฏิรูปประเทศและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติค่ะคือทั้งหมดเนี่ยก็ตามที่วุฒิสภาได้มีการเสนอแนะในเรื่องต่างๆนะคะว่า
ค่ะ
รัฐบาลนั้นจะมีนโยบายและแนวทางการดำเนินการตามข้อเสนอแนะอย่างไรทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทางสวเขาจะนำมาอภิปรายในวันนี้นะคะแล้วก็นับว่าเป็นโอกาสดีค่ะในการที่รัฐบาลนั้นจะได้ชี้แจงผลงานในการทำงานในช่วง
ค่ะ
5-6 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ได้เข้ามาทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็ถือว่าเป็นโอกาสนี้แหละใช้ชี้แจงซะเลยว่ายกให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าผลงานที่ผ่านมาทำอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่อะไรดำเนินการไปแล้วนะคะ
ค่ะ